สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับเด้อ มาแล้วมาแล้วครับวันนี้ครับ วันที่สามนะครับวันนี้ ขณะนี้เวลา
อ่าโมงเที่ยง
สามโมงมาวันนี้บอก <laughs>
เที่ยง
เที่ยงก็
ที่ฮะ
เที่ยงแล้ว
อย่าว่าเถอะเที่ยงยังไม่ได้ไปไสมาไสอยู่นะ
เนี่ยนาฬิกาน่ะเนี่ยนาฬิกาอยู่ในโทรศัพท์
ไม่มี
เที่ยงต่อนะที่
เที่ยงแล้วบ่นี่นะหมอมันจะไปทันบ่เลยเดินทางเขาก็ว่าเราทางสามร้อยกว่าโลมาแล้ววันนี้นะ
เที่ยงเนี้ย
โอ้ยสามร้อยกิโลขาดสามร้อยโลอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ
บ่โอ้ <laughs> คือเข้าใจว่าเอาไว้เลย สวัสดีอึกเปาะสวัสดีอะไรแก้มสุภัส
สวัสดีครับมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาจากกินข้าว
แก้มสกาวเดือนเขากับยังมาเนี่ย
โอ้ยตำ
ตำบักหุ่งค่ะแซ่บปากแดงค่ะแซ่บปากแดง
บ่
นี่น่าแซ่บ
ซื้อมาบ่เลยซื้อมาบ่
หมอค่ะ
นี่หยังไงนี่
หัวหมู
อันนี้ตำเองจ้ะ
หัวหนู
ครับ
แมน
หัวหนูมาแต่ไสนี่ซื้อบ่
สูตรบ้านผม
บ่โอ้
นี่สูตรบ้านผม
เอาใส่เอาค่ะสะดวกตอบคำถามบ่ถูกเลย
อันหากะมาหากะมาฮอดมื้อเช้านี่บ่หรือจังได
ถ้าสูตรพยาบาลน่ะ
ฮะ
ฮะ
หากะมาฮอดมื้อเช้านี่บ่
มาฮอดเมื่อวานนี่ครับ
เอาคือได้หนูมาตอนนี้
เมื่อวานคือก่อน
โอ้แช่เย็นไว้
ครับน้ำแข็งมาก
โอ้ โอ้ได้ฮอดปลาได้ฮอดหนูตำบักหุ่งปิ้งไก่โอ้แซ่บเลยข้าวเช้า
สูตรพยาบาลที่เป็นอีกจังหนึ่ง
หือ
สูตรผมอีกเป็นอีกจังหนึ่ง
เพิ่งพ่อเฮ็ดเองบ่นี่
เหมียน
<laughs>
สูตรผมผักบ่ไหล
เออคือ
อันนั้นเราออมอันนี้
สูตรพยาบาลผักไหล
อันนี้
โอ้เห็นอันนี้ก็ว่าขมแล้วนะครับยังกระเดากระเดาครับนี่
แซ่บแซ่บ
กินข้าวอิ่มก็เดินทางบ่นี่
แม่นครับ
มา เพราะฉะนั้นเห็นเพราะฉะนั้นหาก็ออกไปเมื่อกี้เห็นไหม
ไปแล้วนี่
สุรบัสออกแล้วบ่
บ่ครับบ่ายโมง
มื้อนี้คือสิบ่ได้เติมน้ำมันดอกเนาะ
บ่บ่
มันมันมันไกลเนาะอืมมัน
ไกลโพด
เสียว่าบ่แม่นบ่ายโมงอ๋อประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
ไกลโพด เอ้าอั่นคือได้ยินข่าวอั่นเขาว่าอั่น มันกางเวทีบ่ได้มันแม่นอยู่บ่น่ะ ซุมไปฮอดก่อนน่ะคือว่ามันเป็นทุ่งนา
ลูก
เออยังว่ารถติดลมซั่น
โอ้ยเสียนำเด้เนาะ
การรถพยาบาลลงได้เข้าลงได้ถ้ารถพยาบาลลงมาได้เข้ากับลงไปแล้ว
โอ้บรรยากาศดีดีเนาะเนาะ ลมพัดเย็นดีๆอยู่ข้างๆกัน ไอ้อันนี้นะ ข้างสระบึงอีหยังนี่เขาฮ้องบึงอีหยังบึงมันแพงบ่
เรื่องมันแพง
โอ้ย ลมพัดเย็นดีๆลมหนาวบ่พี่น้อง
ขึ้นน้ำขึ้นนี่มาเบิ่งก็
มันแหลม
เดือนติดเป็นห้าง
เออเออแม่นแม่นแม่น
มากระทบกันกับน้ำ
อ่า แม่นอยู่
เออใช่
ต้องต้องให้เดือนพระจันทร์เต็มดวงนะมันจะงามเนี่ยเออดวงใหญ่ๆเนาะอ่า
แม่น ขึ้นกับเต็มดวง
มันกำลัง
ตอนนี้กำลังตุ้มโฮมอยู่บ้านป่าอำนาจพี่น้องยังไม่ได้ไปไสอยู่ครับนี่รอทีมงานเพราะว่ามันออกงานใหม่นะ ต้องรอกันจะเล็กจะน้อยเลยพี่น้อง ยังไม่ได้ไปไสมาไสอยู่ครับ โอ้บรรยากาศดีที่บ้านป่าอำนาจสุดยอดครับ บ้านอริน แอน อะไรลียาลียาบ่นี่ครับ <laughs> โอ้ ทางนี้ครับ คุณนายปากแดงครับครับ
ไหนเขาบอกเราเจ้าของก็ไปหา
กินน้ำแน่เขาครับกินน้ำแน่เขานะครับ
บอกเพื่อนคนไทยเลยแล้ว
อืม คุณยังเย่ <laughs> ป้าหน่อย ไม่เดินทางเลยเดินทางกี่โมงนี่
กำลังจะไปค่ะกำลังไปรออำนาจรอเสียนาจกินข้าวเสร็จก่อน
เออ มา
เขากับอ้อมกบอ้อมหนู
เสียหน้ากินข้าวเป็นชั่วโมงกินข้าวแซ่บแท้เสียหน้านี่นะ
อ้อมกบอ้อมหนูไม่ได้พี่น้อง
อืมครับโอ้เคยได้กินดีทั้งออมกบออมหนูปลาทูเข้มอีก
ปลาทูเค็ม ตัวบักใหญ่กูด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 ู
อ้าย
ปากแดงบ่บ่แดงแต่ปากได้ชุดกระแดงได้มื้อนี้คุณนายแม่
ทั้งปลาเผา ทั้งปิ้ง
อืม
ทั้งปิ้งไก่ทั้งปิ้งกาปิ้งหมูปิ้งหมาหมื้นั่นล่ะ
ครับผมแซ่บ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 ครับเอาเจ๊ลำพันธ์ก็มากินข้าวกินน้ำซะนะ
รีบถ่ายสามีอยู่ค่ะ
บ่
สามีออกงานหลาย
ออกงานหลายมือครับโอ้บ่แม่นหน่อยครับพุ่นนะ
เตรียมของ
ขายแต่ประเดี๋ยวมา
กองกุ้นพูนอยู่พี่น้อง
ญาติ
เออ
ญาติเขาด้วย
จมก็อิ่มแล้ว โอ้ ทางทางนอกกับลูกน้องก็มาทากันแล้วพี่น้อง ลูกน้องก็มาล่ะ เตรียมความพร้อมครับออกงานใหม่มันก็เล่นทาลูกน้องครับหันสิไปก่อนก็บ่ได้นะครับ ต้องทากันให้มันครบก่อน เดี๋ยวก็ออกงานกับเขาเขาที่เขาทางครับ รถบัสกับเพื่อจะได้ออกโอ้คือสิอีกโดนอยู่นะเพราะว่า อันนั้นก็คือการทาคนคือกันครับ กว่าทีมงานจะมาครบกันเป็นรถแต่ละคันแต่ละคัน เตรียมพร้อม ทุกคนสำคัญด้วยกันหมดทุกคนครับต้องรอกัน อืม อันนี้ โอ้ คือปากแดงคือเลย <laughs> โอ้ไปเยี่ยมมาสู่ไหนอีกแล้วมาดิเฮ้ยแต่ละคนนี่ก็มีแต่ผู้ปากแดงๆนะ
อ๋อเปลี่ยนเลยเด้
หัวปากแตก
หัวปากแตก ปากแตกมันคือมาท่าสีอื่นเป็นยังก็ท่าสีแดงนะ
สีอื่นบ่มีครับมีแต่สีแดง
โอ้
ไม่ท่าสีแดง
<laughs> บ่คิดฮอดบ้านบ่ไปเยี่ยมนี่
นะ
บ่คิดฮอดบ้านบ่
กินฮอดคือเก่าบ่ได้กลับบ้านอยู่ไกลฮอด
บ่ บ่มีคนอยู่ท่าบ่อยู่บ้านน่ะ
อ๋อ
ฮะ บ่ <laughs> คือ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนี่ย ฮะ
กินแล้ว
บ่ น่ะผู้ใดคือ
ตามไก่
<laughs> อันนี้เด้อผู้ใดดิ มามา เคยมาเทื่อนึงเลยเนาะเนาะ
ครับ
ซื้อว่าอะไรก็
ทุกคนครับ
ซื้อพ่นเออ
ครับผม
<laughs> โอ้พอดีขึ้นมานั่งใกล้เนาะเนี่ย <laughs>
เจ๊
ใกล้แต่คนรอ
เจ๊
<laughs> ลงเจ้วะ โอ้หัวหน้ารถ มาเถอะนี่มันคือท้องเส้นใหญ่เลยวะ โอ้คือลำซ้ำเหรอแม่นธรรมดานะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยธรรมดาธรรมดา รวยเลย แต่งานสาวน้อยแต่ละคนมันธรรมดา
โอ้มาวันนี้เคยใช้ทองว่ะ
อันนี้ทีมงานจอกับทีมงานประดับครับนะครับ หารถหารถ
ทองว่ะ
กเรื่อง เห็นยังกระเรื่องนะ โอ้ยปัดสังกระจายอึ้งลึงอยู่นี่ สังกระจาย อันนี้หัวหน้าประดับนะครับ หัวหน้าใหญ่ <laughs> นอนใส่ปะใจ
นะ
นอนใส่นอนบ้านแพงหรือนอนบ้าน น้องให้
ปัจจุบันแล้ว
บ่เอารถยางมาสบายดิ
จ้างเขามาแล้ว
จ้างรถเขามาส่งบ่โอ้ ได้การครับ เอาสิมาประดับมีคนขาดจะคนเนี่ย
แต่เป็นขายคนหมดแล้ว
นี่อันเจ๊ก่อนบ่
เออเกก่อนมันว่า
แล้วก็ผู้ใดอีก
ว่าผู้เดียว
บักอันนั้นเด้สบักอีหยังก็บักเบสมาบ่
มามา
โอ้แสดงว่าขาดแต่เจ๊ก่อนผู้เดียว
แม่น
โอ้
เพิ่นล่าเด้เพิ่นว่าวันที่หกเพิ่นยังสิมาพ้อกัน
บ่วันที่หกจังมา โอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่สาม สี่ห้าหกขาดสามมื้อสี่มื้อไป ว่ะ ไปคิดว่าสาวน้อยบ่คือขาดโดนแน่ <laughs>
เพิ่นไปธุระก็ไป
ไปงานศพเป็นคนว่าอยู่
ไปง่ายกว่ารอก็ได้
ฮะ
รอรอครับ
รอโซเฟอร์ขับรถกำลังเถียงเรื่องโซเฟอร์ขับรถอยู่นี่
กันไหน
คันไอ้ไอ้ของลุงโจนะ ว่าจะให้ไอ้อ้วนขับกับผู้จัดการไม่ยอมทำไง
อย่าเพิ่งสั่งกันอย่าเพิ่งสั่งการไปก่อนเดี๋ยวไปงานมื้อนี้ล่ะ
อ่า อ่าอ่าให้ให้ให้ขับไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวสั่งการเอง
ครับครับ
เป็นยังไง
โอเคโอเค อ่ะ บรรยากาศลมพัดเย็นวีวีจะพี่น้องโอ้ยสุดยอดยอดอากาศคักคักคัก ความเคลื่อนไหวครับตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วผู้ใหญ่บ้านก็มาถามไปยังขึ้นเดินทางเที่ยงกว่าแล้ว <laughs> อ่าเขาบริหารทากันทาคนก่อนครับพี่น้อง ทำเลดีได้บ้านปาอำนาจ มีโลตัสมีธกสโอ้ ศูนย์การ ของอำเภอโกสุมไอ้บ้านแพงอยู่นะครับ ทางคุณก็สิเป็นเจดีย์อย่างเนาะ ช่วงที่ว่าวันหยุดเมื่อกี้ลุงตู่ก็ไปเฮ็ด ไฟเฮ็ดบุญถวายเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ งามนะงานเฮ็ดพันแล้วอยู่นะครับ เดี๋ยวไปฮอดงานจังสิรายงานให้อีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ นี่นะครับบรรยากาศความเคลื่อนไหว ยังบ่ได้ไปไสมาไสอยู่ครับตอนนี้ครับ โอ้คือแต่ว่า เปาะนะ <laughs> คือก้อนแอวคือเปาะ <laughs> คือก้อนแอวกันคือ <laughs> ครับเป็นจะบ่ครับเป็นจะบ่ โอ้ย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  คือก้อนแอวปลอมคือ แซ่บปากแดงนะครับโอ้กิจการเพื่อการการขายดีขนาดครับผมมีแต่ร่างเป่าครับนี่ มารอบใดก็เมิดมารอบใดก็เมิดครับ หึ อะไร บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่มีหยังมากมายครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุญขอบคุณหลายนะครับเด้อ เอฟ ซี สาวน้อยสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็ให้มีความสุขหลายๆอยู่ดีมีแรงสุขุสุคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับเด้อเฮงๆรวยปังๆสุขุสุคนครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อหม้องหน้างานพู้นนะครับ โอ้ย คักเด้เย็นเด้ว่ะครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับอากาศ ลมพัดเย็นดีดีครับเบิ่งต้นไม้นี่ พักก็พักบ่หลายครับพักสามมื้อสี่มื้อต่อไปก็บ่ได้พักได้แต่ยาวครับพี่น้อง เอ้า สำบายดีสุขุสุคนพี่น้องสวัสดีครับ